หินนี้ก็มีลักษณะเหมือนไดโนเสาร์จริงๆเลยครับ หินนี้ เขาเรียกว่าหินงอกครับ อ๋อ มัคคุเทศก์เราก็ส่องให้ดูครับ นี่เป็นค้างคาวครับ อยากเก็บขี้ไปใส่ต้นทุเรียนที่บ้านจังเลย ปุ๋ยชั้นดีนะเนี่ย อ้าว ยังเดินลึกเข้าไปข้างในอีกครับ อ้าว เรื่อยๆครับ ท่ามกลางเสียงค้างคาวกำลังร้องครับ อ๋อ มาทางนี้ครับ เกือบหลงทางแล้ว ถ้าไม่มีมัคคุเทศก์เราคงเดินตรงไปแล้วหลงทางแน่นอนครับ โอ้ กว้างใหญ่มากครับ แล้วก็ลึกด้วยครับ ถ้ำตับเตาของเรา แล้วก็เดินชมหินงอกหินย้อยไปเรื่อยๆครับ โอ้ ธรรมชาติสร้างมานี่สวยสดงดงามมาก ขึ้นบันไดไปด้วยครับ อ่า ต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยครับ เมื่อเราขึ้นบันไดด่านแรกเสร็จ เราก็จะเจอบันไดด่านที่สองโอ้นี่ลาดชันมากครับ อ่า มัคคุเทศก์นั่งรอบนละ อ้าว ขึ้นบันไดต่อไปเลยครับ โอ้โห เราขึ้นมาได้ไงครับ